สังคมไทยจะเป็นสังคมผู้สูงอายุที่เข้มแข็งได้อย่างไร เป็นประเด็นที่ท้าทายต่อประชากรทุกคน และทุกภาคส่วนของสังคม นอกเหนือจากภาวะต่างๆ ที่เรียกว่า Geriatric Syndrome ตัวอย่างเช่น การหกล้ม การสำลัก ภาวะสมองเสื่อม ปัญหาในการเคลื่อนไหว ภาวะซึมเศร้า การถูกทอดทิ้ง เป็นต้นแล้ว กลุ่มโรค NCD หรือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เป็นกลุ่มโรคที่เป็นปัญหาสำคัญในผู้สูงวัย และพบว่ามีอุบัติการเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้สูงวัยในปัจจุบัน ผู้สูงวัยที่มีปัญหากลุ่มโรค NCD หรือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทำให้เกิดความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญ เช่น อัมพฤกษ์ อัมพาต ภาวะหัวใจล้มเหลว ภาวะไตเสื่อมเรื้อรัง โรคระบบการหายใจเรื้อรัง เป็นต้น ทำให้เป็นภาระในการดูแลตนเอง ภาระต่อครอบครัว สังคม และประเทศชาติ รวมไปถึงเกิดความสูญเสียมากขึ้นทางเศรษฐกิจ ทั้งในระดับครอบครัวและสังคม เพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับโรคกลุ่มนี้มากขึ้น ในวันนี้เรามารับฟังสาระความรู้ที่น่าสนใจกันดีกว่าครับว่า กลุ่มโรค NCD คืออะไร มีสาเหตุ หรือปัจจัยเสี่ยงมาจากอะไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประชากรสูงวัย และเราจะสามารถระมัดระวังตนเองไม่ให้เป็นโรคกลุ่มนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
ในปัจจุบันนะครับมีประเด็นทางด้านสุขภาพที่สำคัญในประเทศไทยเนี่ยอย่างน้อย 2 ประเด็น ประเด็นที่ 1 ก็คือมีการเพิ่มขึ้นของโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือที่เราเรียกว่าโรค NCD เนี่ยจำนวนมากในประชากรไทยนะครับโรค NCD ได้แก่กลุ่มโรคทางด้านโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคทางสมองและหลอดเลือดโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงภาวะอ้วนนะครับและโรคไตเรื้อรังโรคภาวะ NCD เนี่ยส่งผลกระทบต่อสุขภาวะหรือสุขภาพของประชากรไทยโดยรวมนะครับรวมไปถึงพฤติกรรมของประชากรไทยที่เปลี่ยนแปลงไปได้แก่เรื่องของการบริโภคอาหารเกินความจำเป็นการรับประทานโปรตีนจำนวนมากการรับประทานปริมาณโซเดียมจำนวนมากเกินไปปริมาณไขมันที่มีจำนวนมากเกินไปในเรื่องของสัดส่วนรวมไปจนถึงพฤติกรรมเรื่องของการออกกำลังกายและพฤติกรรมทางด้านกายภาพที่ลดลงนะครับทำให้อุบัติการณ์ของโรค NCD เนี่ยสูงขึ้นอย่างมากประเด็นทางด้านสุขภาพที่สำคัญในประเทศไทยก็คือในปัจจุบันนี้สังคมไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแล้วดังนั้นทั้งสองปัจจัยดังกล่าวนะครับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราจะมีผู้สูงวัยไทยจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆแต่ผู้สูงวัยเหล่านั้นป่วยด้วยโรค NCD ซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาพของท่านแล้วก็ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตรวมถึงมีผลต่อเศรษฐกิจของประเทศชาติด้วยการลดความเสี่ยงของโรค NCD ในประชากรไทยมีความสำคัญมากนะครับทั้งประชากรไทยก่อนระยะผู้สูงวัยแล้วก็ประชากรไทยที่เข้าสู่ระยะผู้สูงวัยแล้วการลดความเสี่ยงของการเกิดโรค NCD ที่สำคัญได้แก่เรื่องของการบริโภคอาหารในปริมาณและก็สัดส่วนที่เหมาะสม ประชากรไทยควรจะมีความรู้ในเรื่องของโภชนาการ ควรรับประทานอาหารที่มีแคลอรี่แค่เพียงพอสำหรับชีวิตของแต่ละคนในแต่ละวัน ควรรับประทานอาหารโปรตีนไม่มากเกินไป มีปริมาณที่เหมาะสมสำหรับแต่ละบุคคล ควรรับประทานปริมาณโซเดียมต่ำหรืออาหารจืด ควรรับประทานอาหารที่ไม่หวานเกินไป จำกัดการบริโภคน้ำตาล รวมทั้งเรื่องของปริมาณไขมันในสัดส่วนที่เหมาะสมไม่มากเกินไปนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะ NCD ยังทำได้โดยการเพิ่มกิจวัตรประจำวัน หรือการออกกำลังกายที่เพิ่มขึ้นนะครับหากมีเวลาออกกำลังกายก็แนะนำให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ในประชากรที่อาจจะไม่มีเวลาออกกำลังกายมาก ก็ให้ปรับพฤติกรรมทางกายภาพให้เพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่นแทนที่จะขึ้นลิฟต์ก็เปลี่ยนเป็นการเดินขึ้นบันได หรือมีการใช้กิจกรรมทางกายภาพอื่นๆ เพิ่มมากขึ้น ทั้ง2มาตรการอันนี้ก็จะสามารถลดความเสี่ยงของการเกิด NCD ได้ นอกจากนั้นแล้วในผู้ป่วยหรือผู้สูงวัยที่มีโรค NCD แล้วก็ควรจะควบคุมโรค NCD ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐาน ยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ก็ควรจะต้องคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ก็จะต้องคุมเรื่องความดันทั้งเรื่องของการบริโภคเกลือโซเดียมน้อย รวมถึงการใช้ยาลดความดันด้วยนะครับผู้ป่วยที่เป็นโรคไขมันสูง ก็ควรจะได้รับการรักษาทั้งในเรื่องของโภชนะบำบัด และก็เภสัชบำบัดในการคุมระดับไขมันต่างๆ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะแทรกซ้อนต่อไป ในประเด็นโรค NCD และผู้สูงวัยเนี่ยนะครับควรจะต้องเน้นเรื่องของการป้องกันโรค NCD เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดสำหรับประชากรกลุ่มนี้ คลินิกผู้สูงวัยสุขภาพดีที่ตึกสท4โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับได้เปิดให้บริการในด้านการสนับสนุนสุขภาพ และการป้องกันโรคในผู้สูงวัย เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดโรค NCD ในผู้สูงวัยไทย แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อภาวะต่างๆ ที่เกิดขึ้นบ่อยได้ในผู้สูงวัย เพื่อให้ผู้สูงวัยได้เรียนรู้เรื่องของโภชนะบำบัด เรียนรู้การเพิ่มกิจกรรมทางกายภาพ เรียนรู้เรื่องของการฝึกโรคทางสมอง ซึ่งจะช่วยอย่างมากในการลดปัญหาของท่านในการเกิดโรค NCD นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านเป็นผู้ป่วยหรือเป็นผู้สูงวัยที่มีโรค NCD แล้วก็ยังให้บริการในการควบคุมรักษาโรค NCD ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคทางหลอดเลือดสมอง โรคทางด้านหัวใจ ให้ควบคุมโรคเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม แล้วก็ไม่เกิดภาวะหรือโรคแทรกซ้อนต่อไป นอกจากนั้นแล้วนะครับแนะนำให้ผู้สูงวัยทุกคนนะครับได้รับการคัดกรองโรค NCD โดยการมาพบแพทย์ที่ตึกภปล.โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
กลุ่มโรค NCD เป็นกลุ่มโรคที่มีสาเหตุมาจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ประกอบกับการเสื่อมของร่างกายตามอายุ ซึ่งเราสามารถลดความเสี่ยง หรือป้องกันโรคกลุ่มนี้ได้ด้วยการปรับพฤติกรรมให้สมดุลเหมาะสม ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ งดรับประทานอาหารรสหวาน เค็มจัด บริโภคโปรตีนในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากเกินไป และที่สำคัญคือป้องกันไม่ให้ตนเองเกิดความเครียดกันด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย